สวัสดีค่ะวันนี้นะคะคุณครูหญิงนะคะจะพาทำ pop up อย่างง่ายนะคะ ลักษณะนะคะเป็นขั้นบันไดด้านข้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ในการทำเลยนะคะสำหรับอุปกรณ์นะคะก็จะมีกระดาษ เอ สี่ สองแผ่นนะคะ เราจะนำกระดาษสีขาวนะคะมาพับครึ่งนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะวัดขอบนะคะเข้ามาหนึ่งเซนติเมตรนะคะหลังจากที่เราวัดขอบเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตัดขอบออกนะคะ เราจะตัดขอบออกทั้งหมดสามขอบนะคะ เดี๋ยวเราไปตัดขอบให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะทำขั้นตอนต่อไปค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะก็จะเป็นการทำ pop up ขั้นบันไดนะคะ เราจะวัดจากขวาไปซ้ายนะคะเก้าเซนติเมตรนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะขีดเส้นค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะจะวัดจากสันนะคะ เข้าไปนะคะเจ็ดเซนติเมตรค่ะหลังจากที่เราวัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้คัตเตอร์นะคะ กรีดตามรอยเส้นที่เราได้ขีดไว้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใช้ปลายกรรไกรนะคะ กดนะคะ เพื่อให้เป็นรอยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการพับค่ะ แล้วก็ดันเข้าไปข้างในนะคะ ก็จะได้ลักษณะ pop up แบบนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะ เราจะทำขั้นบันไดขั้นที่สองนะคะ เราจะวัดจากขวาไปซ้ายนะคะห้าเซนติเมตรนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะวัดจากสันนะคะ เข้าไปสามเซนติเมตรนะคะ และเราก็ขีดเส้นค่ะ สังเกตว่ามันจะมีสองชั้นนะคะ เราจะทำการตัดทั้งสองชั้นเลยนะคะ โดยใช้กรรไกรตัดนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใช้ปลายกรรไกรนะคะ กดนะคะ เพื่อให้เป็นรอยนะคะ แล้วก็พับด้านบนและก็ด้านล่างเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ลองเปิดขึ้นนะคะ แล้วก็พับนะคะ ค่ะก็สำเร็จแล้วนะคะ pop up ขั้นบันไดนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะนำปกนะคะโดยใช้สีส้มนะคะ มาพับนะคะ เราจะพับครึ่งนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะนำ pop up ขั้นบันไดของเรานะคะไปวางซ้อนกันนะคะ แล้วเราจะไป ติดกาวเลยนะคะ หลังจากที่เราติดกาวเสร็จนะคะก็จะได้ pop up ขั้นบันไดด้านข้างแบบนี้นะคะก็สำเร็จแล้วนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ